ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะ ไม่จะสวัสดี ฟันไหมแล้วก็ จิกการที่แล้วก็จิกกระดาษ แต่บนหูว่า ฟันตรงนี้อยู่
โอ้ ผู้ขาดนั้น
ขาดลงก็
ลองอย่างว่า
มาท่าเดี๋ยวชาบันนี้ นี่ผม มันขาด เดี๋ยว มาพี่ ที่มาทางนี้ ตายมันหอน กับฟันแล้วนี่ โอ้ย หักเอาเด้อ ต้องจิกกระดาษ น่ะ โอ้ยเสียบมือ มัน มันได้อยู่แล้ว อืม นี่แหละลูกค้า น่าฝากจะเอาเล่มนี้หนึ่งพันบาทนะคะรวมส่ง นะคะปลายทางเพิ่มหนึ่งร้อยนะคะ เดี๋ยวสุดจะอันไม่ไม่ไม่ บ๊ายบาย